สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราจะพาทุกคนมาพบกับบรรยากาศเทศกาลกินปลาที่เขื่อนลำตะคองนะคะ สถานที่จัดงานคือท่างอยค่ะ งานจะเริ่มตั้งแต่วันที่1ถึง7กันยายนนี้นะคะ ตอนนี้เราจะพาทุกคนมาพบกับบรรยากาศทางเข้างานนะคะ ก็จะมีเหล่าบรรดาพ่อค้าแม่ค้านะคะ เริ่มมาจับจองสถานที่ตั้งขายของสองฝั่งข้างทางค่ะ นี่ค่ะ ตอนกลางวันก็คนก็เริ่มทยอยมาเรื่อยๆนะคะ นี่คือประตูเข้างานนะคะ เราจะพาทุกคนมาพบกับบรรยากาศช่วงกลางวันก่อนนะคะ สถานที่โล่งๆนะคะ แล้วก็จะมีบรรดาพ่อค้าแม่ค้านะคะ มาจัดตั้ง จัดร้านเรียงสินค้านะคะ เพื่อเตรียมสินค้าเอาไว้ขายให้กับนักท่องเที่ยวที่จะมาตอนเย็นนะคะ ตอนกลางวันก็ใครมาหาซื้อปลาเผาไปรับประทานได้เลยนะคะ ตรงนี้ก็เป็นจุดถ่ายรูปนะคะ จะอยู่ช่วงระหว่างกลางงานเลยค่ะ ใครเข้ามาก็จะเห็นจุดนี้นะคะ เข้ามาถ่ายรูปได้เลยนะคะ ทุกคนสวยงามมากค่ะ ขอถ่ายรูปหน่อยค่ะ หลังจากถ่ายรูปเสร็จแล้วเราก็เก็บภาพบรรยากาศต่อนะคะ อันนี้คือบรรยากาศหน้าเวทีนะคะ ทุกคน ใครมาก่อนก็สามารถมาจองโต๊ะได้เลยนะคะ นี่ค่ะ ช่วงกลางวันก็จะมีการแข่งขันปลาด้วยนะคะ ปลาขนาดของปลาตัวใหญ่ตัวเล็กนะคะ นี่ค่ะ ตอนนี้เราก็พามาชมบรรยากาศ พ่อค้าแม่ค้าเตรียมจัดของเตรียมงานนะคะ นี่ค่ะ สถานที่โล่งๆนะคะ บรรยากาศดีมากเลยค่ะทุกคน เราเกาะติดสถานการณ์เนี่ยค่ะ มีรถม้ามาบริการให้นั่งชมงานด้วยนะคะ ก็สร้างบรรยากาศและสีสันนะคะ กับผู้ที่มาเที่ยวในงานเทศกาลกินปลานี้นะคะ นี่ค่ะ วันนี้ก็มีการแข่งขันตำส้มตำผัดหมี่ด้วยนะคะทุกคน แต่ละหมู่บ้านก็ได้ส่งตัวแทนมาแข่งขันกันนะคะ นี่ค่ะ ตอนนี้ก็เริ่มเย็นแล้วนะคะ คนก็เริ่มมาจับจองที่นั่งโต๊ะหน้าเวทีกันแล้วนะคะ นี่ค่ะ ก็มีการแสดงของน้องๆโรงเรียนปากช่อง นี่ค่ะ บรรดากองเชียร์โยนครกค่ะลีลาไม่ธรรมดาเลยค่ะ มีการโยนครกควงสากนะคะ เป็นกองเชียร์ของแต่ละหมู่บ้านนะคะ นี่ค่ะ สร้างสีสันสนุกสนานมากเลยค่ะ แต่ละหมู่บ้านก็ต่างก็ไม่ยอมกันเลยนะคะ สนุกสนานมากเลยค่ะทุกคน เป็นกิจกรรมที่ดีมากเลยนะคะ ตอนนี้หน้าเวทีก็เริ่มมีการแสดงแล้วนะคะทุกคน นี่ค่ะ มีบรรยากาศมีม้า ม้าก็มีแต่ม้าสวยๆนะคะ มาโชว์นะคะ นางรำก็รำไม่หยุดเลยค่ะตอนนี้ ทางคณะการจัดงานก็ มีของให้ทางหมู่บ้านไปประกอบอาหารนะคะ ก็มีปลา มีเส้นหมี่ มีน้ำมันพืช มีมะละกอนะคะ เพื่อให้ไปทำอาหารประชันฝีมือกันนะคะ ทุกคน บรรดาตัวแทนหมู่บ้านก็ได้มา หยิบอาหารตรงนี้ไปประกอบอาหารกันนะคะ นี่ค่ะ ตัดมาที่ภาพบรรยากาศการโชว์ม้านะคะ ม้าสวยๆนะคะ มีรถม้าด้วยค่ะ ใครอยากจะนั่งรถม้าชมงานก็สามารถนั่งได้เลยนะคะ ตอนนี้ก็เริ่มเย็นแล้วนะคะ เริ่มบรรยากาศตอนเย็นแล้วนะคะ เริ่ม5 โมงเย็น คนที่มาเที่ยวก็ทยอยหลั่งไหลเข้ามาแล้วนะคะ ตอนนี้ เดี๋ยวเราจะพาทุกคนเข้าไปชมบรรยากาศยามเย็นนะคะ ที่ลมเย็นสบายๆนะคะ บรรยากาศดีมากเลยค่ะ สถานที่โล่งแล้วก็เย็นสบายนะคะ ก็มีบรรดาร้านอาหารเริ่มขายของกันแล้วนะคะ ตอนนี้ นี่ค่ะ ใครที่จะมาในงานนี้นะคะ ไม่ต้องกลัวอดเลยนะคะ มีอาหารขายเยอะแยะเลยค่ะ อาหาร ราคาหลักร้อย หลักสิบหลักร้อยนะคะ แต่วิวบรรยากาศหลักล้านเลยค่ะ ทุกคน เป็นบรรยากาศที่มีความสุขมากเลยค่ะ รับประทานอาหารอร่อยๆกับบรรยากาศดีๆ เย็นสบายนะคะ หาที่ไหนไม่ได้อีกแล้วนะคะ ทุกคน ใครไม่มาถือว่าพลาดมากเลยนะคะ นี่ค่ะ แต่ละร้านจัดร้านได้สวยงามมากเลยค่ะ ตอนกลางคืนนะคะ บรรยากาศก็จะเป็นอีกแบบนะคะ นี่คนเริ่มมาจับจองโต๊ะ เริ่มเต็มแล้วนะคะ ทุกคน บางคนก็จะเดินเล่นนี่ บรรดาตัวแทนหมู่บ้านก็ได้จัดจานอย่างสวยงามเลยนะคะ เพื่อที่จะรอให้คณะกรรมการมาชิมแล้วก็มาให้คะแนนนะคะ ทุกคน นี่มือตำลูกเพื่อนค่ะ ได้อันดับหนึ่งด้วยนะคะ นี่ฝีมือมากเลยค่ะ เก่งมากเลย จัดอาหารได้สวยงามทุกร้านทุกหมู่บ้านเลยค่ะ ทุกคน นี่การแข่งขันปลาก็ได้อันดับที่1ที่2ที่3แล้วนะคะ ลำดับที่1รางวัล 1,500 บาทค่ะ น้ำหนักเยอะสุดค่ะ ลำดับที่2 1,000 บาท ลำดับที่3 500 บาทนะคะ นี่บรรดา ตัวแทนหมู่บ้านก็ขมักเขม้นในการเตรียมอาหารจัดอาหาร สวยงามมากเลยค่ะ กำลังรอคณะกรรมการอยู่นะคะช่วงนี้ สร้างสีสันภายในงานมากเลยนะคะ นี่คนก็เริ่มมาจับจองที่นั่งใกล้จะเต็มแล้วนะคะ ตอนนี้ก็นั่งชมบรรดาน้องๆโรงเรียนปากช่องทำการแสดง นะคะ มีหลายชุดเลยค่ะ นี่ค่ะ เป็นการรำที่สวยงามมากเลยค่ะ ตอนนี้ผู้หลักผู้ใหญ่ก็ได้กล่าวเปิดงานแล้วก็มีการจุดพลุ สวยงามมากเลยค่ะ เราเกือบจะเก็บภาพไม่ทันเลยค่ะ ช่วงนี้นะคะ แต่ก็ได้ภาพสวยๆมาฝากทุกคนอยู่นะคะ
ทุกท่านประทับใจชุดนี้ขอเสียงปรบมือดังๆอีกสักครั้งนะครับข ความรักความสวยงามความพร้อมเพรียงของพวกเรา
นี่บรรยากาศยามค่ำคืนค่ะ สวยค่ะทุกคน ตอนนี้เราก็ได้นั่งชมบรรยากาศเก็บภาพบรรยากาศยามค่ำคืนมาฝากทุกคนนะคะ นี่ลำดับที่1ก็ดีอกดีใจกันเลยนะคะ ได้เงินรางวัล 3,000 บาทนะคะ ตอนนี้แสงสีเสียงพร้อมแล้วค่ะ พี่แสนนากาก็พร้อมมาขึ้นเวทีแล้วค่ะทุกคน ตอนนี้ขอเชิญทุกคนมาพบกับพี่แสนนากาค่ะ เป็นคอนเสิร์ตฟรีคอนเสิร์ตนะคะทุกคน เห็นไหมคะ มางานวันนี้ได้ชมคอนเสิร์ตฟรีๆด้วยค่ะทุกคน มาได้รับประทานอาหารอร่อยๆ แถมได้มาชมคอนเสิร์ตด้วยนะคะ วันต่อไปก็จะมีแบบ folk song แล้วก็มีการประกวดนางงามนะคะ ให้ลูกหลานแต่ละหมู่บ้านส่งเข้าประกวดนะคะทุกคน งานวันนี้ก็ขอชื่นชมคณะกรรมการการจัดงานนะคะ ถือว่าจัดงานได้ยิ่งใหญ่และจัดงานได้ดีมากเลยนะคะทำให้หมู่บ้านทุกหมู่บ้านได้มีส่วนร่วม โรงเรียนทุกโรงเรียนได้มีส่วนร่วมนะคะ เป็นการสร้างความสามัคคีในชุมชนในหมู่บ้านได้ดีเยี่ยมมากเลยค่ะ เห็นไหมคะ กลางคืนก็สนุกสนานค่ะทุกคน เชิญชวนทุกคนมาเที่ยวได้เลยนะคะ งานมี7วันเลยนะคะทุกคน ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมนะคะ สวัสดีค่ะ